สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ไม่เช้าแล้วสี่กลางวันแล้วนะคะ ก็ ป่วยนะคะ ฟังจากเสียง ตอนนี้อยู่ที่งานโรงเรียนเซนต์จอห์นนะคะ ข้างล่างเขาประกวดร้องเพลงกันอยู่ ร้องให้ฟัง อย่ามัวไปเห่อแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ ตัว อยากกินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่วเจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว ไปคว้า มามัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ แมทแปลว่าเสือ พื้นมาป่ามีพ่อคงพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเก้อนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับไม่ยามน้ำใจ หากพา มาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน